เขาเป็นผู้สนับสนุนเหรอคะ
ที่ผ่านมาท่านประธานอันนะคะไม่ได้แค่ผูกพันใกล้ชิดกับมูลนิธิของเราแค่นั้นแต่เขาให้ความสนใจและสนับสนุนทางเราเยอะมากๆค่ะ เรื่องของประธานอัน ฉันรู้สึกเสียใจจริงๆค่ะคุณคงเจ็บปวดมากๆเลยนะคะ
ถ้างั้นเรื่องบัตรเชิญนั่น
ฉันเป็นคนส่งไปเองค่ะเป็นความต้องการของประธานอันด้วย ต้องขอโทษคุณอย่างมากนะคะที่ไม่ได้แจ้งก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะฉันต้องขอบคุณต่างหากค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นกับอีชานตอนที่อยู่โรงเรียนเก่า ฉันไม่ทราบรายละเอียดก็จริง แต่คุณแม่คงลำบากมาเยอะเลยนะคะ
คนที่ลำบากมากกว่าฉันเยอะก็คือลูกนะคะ
ระหว่างการประเมินในห้องเรียนฉันคอยจับตามองอีชานอยู่ค่ะ
หมายเลข35อีชานจ้ะขอฟังความเห็นหน่อยค่ะ
ผมอยากมีความสุขกับแม่มากกว่านี้ครับ ผมอยากให้แม่ยิ้ม
เป็นเหตุผลที่ดีมากเก่งมากค่ะ
อีชานของฉันน่ะเหรอคะ
อีชานเขาเป็นนักเรียนที่มีศักยภาพตามแบบที่ HSC ต้องการเลยค่ะแน่นอนถึงวิธีของเขาอาจจะต่างจากเด็กคนอื่นที่นี่นิดหน่อยนะคะ
ขอบคุณที่ชื่นชมเขานะคะ ลูกฉันน่ะอยากเรียนที่นี่มากค่ะ แต่มีข่าวลือเรื่องการรับเข้าเรียนของอีชานแพร่ออกมาด้วย หรือว่าเขาได้สิทธิพิเศษเหรอคะ
อืม <laughs> อย่างที่ฉันเพิ่งเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นเพราะประธานอันบริจาค และลงทุนตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนนะคะเขาเกี่ยวข้องกับมูลนิธิมาตั้งแต่แรกค่ะ
เรื่องนั้นลึกซึ้งถึงขั้นไหนกันแน่เหรอคะ
ก็คงจะ มากพอให้เรายอมรับอีชานเป็นอันดับศูนย์ก่อนคนอื่น คิดเอาไว้แบบนี้ดีไหมคะ
แปลว่าอีชานของฉัน
แน่นอนว่าไม่ใช่เพราะประธานอันคนเดียวแน่นอนค่ะอีชานเป็นนักเรียนที่ดีแบบที่ HSC ต้องการจริงๆค่ะ สิ่งที่คุณแม่ตั้งใจตอนเลือกโรงเรียนของเรา เราจะตั้งใจดูแล เพื่อให้มันเป็นจริงค่ะ โปรดเชื่อใจเรานะคะฉันสัญญาด้วยตำแหน่งประธานมูลนิธิค่ะ
ขอบคุณค่ะ